อืมไหน
อ๋อแว่นนี้ใส่แล้วมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ เออไหนตาเป็นอะไรเนี่ยทำไมตามันดู
ครับผม
เออเออ
อืม
เอ้ย
หิวสิ
เฮ้ย ยืนดูอยู่นานแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเลย
อะไร
เนี่ยอะไรอะไรพอพี่
สั่งเครื่องดื่มไปนานแล้วไม่เอามาให้พี่สักที
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มให้โอ้ย
ดีมากบาจาต่อนะ มาทำไม
นั่งได้ไหม
ครับ
นั่งได้นั่ง
นั่งได้ไหม
ครับผม
ได้นั่งได้เลย
พี่ดูไม่อยู่ นี่จะมาปู้ยี่ปู้ยำน้องเขา
โอ้พี่ลิงอะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะไร
เมื่อกี้เห็นอีกนิดเดียวเจ้าลิ้นไปตวัดลิ้นน้องเขา
ตวัดอะไรนี่ก็แค่ดูลูกน้องเขา
เออใช่จะปรับลุคให้ผม
เอ
มือมือ
ไง
ออะไร
มือแกเนี่ย
ไม่ก็น้องเขาเป็นหนุ่มแล้วมีคงมีข่าวเออก็ดูแลว่าเออ
อ๋อใช่
เหรอ
เรียบร้อยไหมนี่ไง
มันจักรจี
แล้วแล้วแกก็ไม่ไม่แล้วแกก็ไม่เฮ้ย
เออใช่
เพลินผมชอบ
อ๋อเหรอ
เหมือนเล่นกับแม่เลย
เดี๋ยวก็เกาคางแล้วข่วนหน้าเลย
เพื่อนเล่นกับแม่เลย
เดี๋ยวเหอะนี่
เออ เขาอะไร
คุยกับศิลปินใหม่อยู่น้องเขามาปรึกษาหารือเรื่องเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรก็แค่ดูแบบนั่นนี่อะไร
เดี๋ยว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  เชียร์เข้าใจอะไรผิดป่ะครับ
ผิดอะไรคะ
คุณผู้ชมเขาทราบอยู่แล้วนี่ไม่ใช่ศิลปินใหม่ครับ จริงๆนะครับผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับเข้าวงการก่อนผมอ่ะ
อะไร
โอ้ยไม่
ไม่
ไม่
นี่ครับผม
ก่อนพี่ก่อนก่อนก่อนหนูว่าใช่เล่นละครก่อนหนูอีก
นี่เขาเป็นศิลปินแล้ว
คือจะหาว่าน้องอ้าง
ครับผม
มองเจตนาน้องผิดแต่หลอกน้องเขาเป็นศิลปินใหม่จริงๆพี่ลิง
จริงว่าข้าว
ฮะ
จริง
เพิ่งจะเพิ่งจะมาเปิดเอ่อเปิดเป็นซิงเกิลแรกเนี่ยครับผมเป็น
เห็นไหม เห็นไห
เออ
เพิ่งเพิ่งทำเพลงเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่กี่ปีครับใช่
มหาว่าโกหก เห็นไหม ไม่ใช่ทำเพลงอย่างเดียวแต่งเพลงเองเพลงนี้นะ
ใช่
แต่งเพลงเอง
ร้องเองแต่งเองบอกเขาไปชื่อเพลงอะไร
ใช่ ชื่อเพลงรักเชียร์คนเดิมครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมในเพลงมีชื่อกาลกินีได้ด้วย
ว้าย โอ้โห
รักอะไรจริงๆอ่ะ
ครับ
รักอะไร
ชื่อเพลงรักเธอคนเดิมครับ
รักเธอคนเดิม
ใช่ครับใช่ใช่
เออ
เออ
inner น้องเขากำลังดีทำเสียบรรยากาศมากพี่
รักเชียร์คนเดิมไม่น่าจะใช่
เออ จะเป็นคนใหม่ก็ได้
อ่ะรักเธอคนเดิมมัน
ครับ ใช่ครับใช่
รักเธอคนเดิม
เป็นแนวไงเป็นแนวไงเป็นแนว
ก็จริงๆต้องบอกก่อนเพลงนี้เป็นแบบคือมีได้ได้อาจารย์ก็คือพี่ฟองเบียร์ซึ่ง
อ่า
อืม
เป็นเป็นผู้บริหารค่ายวีเรคคอร์ดด้วยเงี้ยครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำงานกับพี่เขาแล้วก็เหมือนพี่เขาก็สอนเราแต่งเพลงมานานสักพักหนึ่งแล้วครับพี่เขาก็เหมือนว่า ใจดีอ่ะเขาก็สอนให้สอนให้เราแบบแต่งเพลงเองได้เลยอะไรเงี้ยมันมันมันก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนโชคดีของเรา
อืม โอ้
มากๆอะครับ
คือเราต้องไปเรียนอยู่กับเขาสักพักนึงเลยสิ
ก็เลย ก็ประมาณ นานนะครับกว่าจะได้เพลงนี้ออกมาก็ปีหนึ่งมาครับครับ
ไปแต่งที่ไหนไปแต่งตาม
เออ ใช่ต้องไปทะเลอย่างงี้ไหมเออต้องบิ้วตัวเองอย่างเงี้ย
แบบเออไปทะเลไปภูเขาอะไรฮะพี่เชียร์แบบว่า
ครับ
รักเธอคนเดิม
ใช่ไหม โอ้จริงนะมันต้อง
<laughs> ไม่ครับ
เนี่ย
เกาพุงทำไม
ผมผมแต่งในห้องน้ำครับอาบน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะแล้วมัน
ดีดี อ๋อ
อ๋อ
จะมา
ระหว่างกำลังถูเออสเฟล
อ๋อ
ใช่
แต่ละ
อืม
ครับใช่ใช่
นู่นนี่ก็เลย
โอ้มัน
อ๋อคิดถึงขึ้น
นี่เหรอ
มันมาเลยตอนที่แบบตอนถูสบู่เลยครับ
มา
เหรอ
รักเธอคนเดิมถูสบู่
เฮ้ยได้มันได้เต็มเพลงไหมหรือไงมันได้เต็มเพลง
ครับ มันมาเป็นแบบท่อนๆคือเหมือนว่าเราก็แบบ
ตอนอยู่ในห้องน้ำได้ท่อนไหน
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำมาแบบท่อนรักเธอ รักเธอคนเดิมเสมอมา
เฮ้ยนี่มันท่อน key เพลง
แบบท่อนท่อน
keyword เพลงอะดิ
ท่อนฮุก
ที่มันเป็นใช่ครับมันก็จะมาเรื่อยๆแบบบางทีมันก็มาเวลาที่แบบเราอยู่กับเพื่อนเรานั่งแบบมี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 โลกของเราอะไรเงี้ยมันก็จะต่อยอดจนมันเสร็จเป็นเพลงออกมาได้
อืมอืม
นี่อยากอยากรู้มีที่ไหนบ้างเออมีที่ไหนบ้างอยู่กับเพื่อนแล้วมีที่ไหนอีก
แต่ง เออมีไหนบ้าง ห้อง ห้องอาบน้ำห้องส้วมมีไหมห้องส้วม
ห้องน้ำเนี่ยเป็น ตอนตอนหลักเลยครับพี่
ไอ้บ้าจริงปะเนี่ย
ทิ้งตุ้น
ฮันสมุ
ซุบทิ้งซุบลงไป
มา ช่วงเวลาที่เรามีสมาธิอ่ะ
หลุดแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ มีไหมมีช่วงนี้ไหมช่วงหลุดแล้ว
น่าเกลียดจังเลย
ครับ
นี่จะคือแนวแบบอยู่ดีๆมาแต่งได้เลยนี่ถือว่าเก่งนะหรือหรือหรือว่าเคยเคยแต่ง
ครับ โอ้ยก็ใช้เวลาใช้เวลา
เคยแต่งไหมเคยแต่งมาก่อนไหม
เออเคยแต่งอย่างอื่นมาก่อนไหม
มีมีที่แต่งเก็บไว้ก่อนนานแล้วเหมือนกันครับ
มี
เฮ้ย
เพลงเพลงนี้ก็ภูมิใจ
อีกเหรอ
กี่กี่กี่ตอนอายุเท่าไหร่
เหมือนกัน โอ้ยตอนนั้นประมาณมต้นนะครับเพลงนี้คือแม่แม่ชอบมากแม่ชอบมาก
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยแสดงว่านี่มีพรสวรรค์นะเพราะนึก
จริงป่ะ เออ
ครับ
ภาพ Kao jirayu กับการแต่งเพลงมันดูไม่ใกล้กันเลยนะ
ครับใช่ใช่
ใช่ใช่เราเห็นเหมือนมันเป็นนักแสดง
อยาก
ใช
อย่างเดียว
ฟังไหมพี่อ่ยากฟังไหม
ฟังฟังดิฟังดิเชิญรับชมรับฟังให้ไพเราะนะ
ครับ อันนี้
Kao jira
ครับ
เป็นเป็นเพลงแรกในชีวิตที่
ยุค่ะ
แต่งเอง
แต่งเองโดยที่ไม่มีไม่มีคนน้อยคนมากที่รู้
โอ้โห เฮ้ยพูดไปเลย
โอเค
มีคนน้อยคนมากที่เคยฟังเพลงนี้
พูดไปเลยตอนนี้เรามีผลงาน
มา
พูดโปรไฟล์เราเลย
มาตักบาตรด้วยกันทำบุญด้วยกันชาติหน้าเราจะได้พบกัน
เออ
ไปเวียนเทียนถวายสังฆทาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปวัดด้วยกัน อะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อคือขายพระเลยฮะ <laughs> หรือไง
มันเป็นเพลงเด็กโรงเรียนวัดมากเลยนะ
คือขายให้พระอย่างเดียวเหรอครับคุณเก้า
มันมีที่มานะครับผม
ยังไงฮะ
อะไรมันมาอะไร
ผม ผมแต่งตอนวันวิสาขบูชาครับที่มาไปกว่านั้นคือวันวันที่เจอพี่ฟองเบียร์วันแรกแล้วแบบพี่เขาบอกเฮ้ยเราผมผมอยากแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เออ
เออ
พี่พี่เขาก็แบบว่า
เฮ้ยไหนมีเพลง
อาสาจะสอนให้เอ้ยนายนายมีแบบที่เคยแต่งไว้ไหมเดี๋ยว
เออ
นี่
เออ
แบบ
ไงนี่ไง
เอามาเอามา
เผื่อมีของอยู่แล้ว
เออไหนลองมาให้พี่ลองให้พี่ฟองเบียร์
เออ
ผมผมก็ปิดความลับนี้เต็มที่เลยแม่ก็บอกไปเลยนี่เพลงตักบาตรไง
ฟัง
โอ้แม่จ๋า
เก้า ผมก็แบบ
แม่ขายเต็มที่นึกว่าลูกภูมิใจ
ร้องให้พี่ฟองเบียร์ฟังเสร็จปุ๊บอะไรของมึง
นี่
พี่ฟองเบียร์บอกนี่เขาเรียกแต่งเพลงเหรอ
เออเฮ้ยแต่มันเป็นแนวคิดไง
ครับ
เออ
ตามวัยนะน้องว่าตาม
เออ
มันเป็นดิบครับเป็นเพลงดิบ
วัยเออแต่ดีนะ
เออ
เอออนาคตเราอยากเป็นนักแต่งเพลงไหม
คือผมจริงๆผมจริงๆภาพรวมของความฝันของผมเนี่ยคือ
จริงๆจังๆ
อืม
แค่การที่แบบสร้างงานศิลปะเท่านั้นเองไม่ว่าแบบในด้านใดในด้านไหนซึ่งงานที่เราผมว่ามันน่าจะทำได้สำหรับผมเนี่ยก็คือภาพยนตร์กับเพลงนั่นแหละที่มันน่าจะพอจะเป็นไป
อืม
ที่เรา
ได้
อ่า
ชอบที่เราชอบด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแบบจริงๆไม่ต้องไม่ต้องบอกว่ามันออกมาในแง่ไหนคือแค่มันออกมาเป็นผลงานที่คนเขาชอบกันหรือว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตเขาแค่นั้นเองมันเหมือนว่าการที่แบบ เราตายไปแต่ว่า ศิลปะมันยังเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรายังเหมือนยังมีบทบาทกับโลกใบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับก็
อืม อ
เออ
ดีเหมือนกันครับ
ชีวิตเราสั้นแต่ศิลปะ
ืม
ใช่
ยืนยาว
โอ้อันนี้จริงนะ
ครับใช่ใช่
เออ
เอออันนี้ต้องขออนุญาตถามเลยเพราะว่าคือ
ครับ
ครับ
หลังๆเนี่ยอาจจะมีกระแสเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าผลงานอาจจะหลากหลายด้านแต่ว่ามีคนพูดว่าเก้าตอนนี้ขาลงเก้ารู้สึกยังไง
ครับ ขาลงอะครับ
โอ้
เออ
ก็
เหมือนอย่างพี่เงี้ยเขาบอกว่าเชียร์ขาใหญ่เออพี่โอ้ใช่เออเรื่องจริงอะไรเงี้ยเออ
<laughs> อันนั้นไม่มีใครพูดนะครับผม
พูดเอง
มีมีทุกคนเขาคือสละตะแล้วว่าขาใหญ่ครับผม
เออ ไม่มีใครพูดไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าเราจะต้องแบบเราจะต้องมีผลงานหรือว่าเราจะต้องมีคนชื่นชอบตลอดเวลาเราก็แค่ทำทำสิ่งที่เราทำได้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมมีแม่มีครอบครัวมี
บ้า อืม เออ
มีคนอีกหลายคนที่ยังแบบ
ให้งานเราอยู่ที่ชอบ
ที่ยังชื่นชอบเรา
อืม
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มากมายตลอดเวลามันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
บูมอะไรเป็นกระแสแรงอะไรอย่างนั้น ขาลงเนี่ยไม่จริงหรอกเพราะว่าเห็น
ครับ
เออ
ได้ข่าวว่ากระแสต่างชาตินะแฟนคลับอินโด
อะไรจีน
จีนอย่างเงี้ยน้องเขาแบบแฟนคลับว่าไงบ้างคะ
เออ
อืม
กับผลงานเรา
คืออย่างอย่างที่ผมบอกผมว่ามันเราจะดีใจเสียใจเราจะมองตัวเองยังไงเราจะมองคนอื่นยังไงมันขึ้นอยู่กับความคาดหวังอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้คาดหวังสูงคือผมบอกว่า ถ้าเกิดผมทำงานอะไรไปสักอย่างแล้วมันมีแค่คนคนเดียวเห็นค่าของผลงานนั้นนะผมก็ยินดีที่จะทำต่อไปแต่ว่าในสิ่งที่ผมเห็นคือแบบ
อืม
มัน มันมันเยอะกว่านั้นมากอะครับ
อันนั้นเดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องวันนี้ก่อนตกลงวันนี้อยู่ดีๆอยากมาให้พี่ช่วยเปลี่ยนลุคคือเรื่องอะไรกันแน่ก้าวเปลี่ยนลุค
เออเปลี่ยนลุคทำไมทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
อะไรอ่ะทำเพื่อ
ช่วยทำตามความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งเลยครับ
ก็เราก็เป็นก้าวปกติก็โอเคแล้วไง
ว่าไงจ๊ะว่าไง
ไม่ผมไม่เคยมีความคิดว่าแบบอยาก อยากไปแบบเปิดหมวกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเราก็แบบอยากรู้ความรู้สึกอย่างเงี้ยคือมันมันเหมือน
เออ
มันมันคงไม่เหมือนกันนะครับกับการที่แบบขึ้นไปร้องบนงานบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็
อันนั้นคือเป็น Kao jirayu ไง
คือเขารู้โอเคผมเข้าใจแล้ว
ผมอยากให้
เออ
เขาเขารู้ว่าเป็นเก้า
อยากให้ เออใช่ใช่ใช่แบบคือผมแค่รู้สึกว่าบางทีไม่ได้อยากจะวัดความสามารถหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยอยากรู้ว่าคนที่เขามาทำงานแบบเนี้ยเขารู้สึกยังไงมันผมเห็นหลายๆคนมีความสุขมากเลยนะแบบมาเล่นดนตรีบางทีแบบบางวันได้ได้เงินหลักสิบบาทร้อยบาทอย่างเงี้ยแต่แบบดูเขามีความสุขเงี้ย
อืม อ่า บางทีไม่มีคนฟังนะแต่ก็เล่นแบบเต็มที่เนาะอะไร
เออผม
เออ
ใช่ใช่ใช่ผมก็รู้สึกว่าเออมัน
อย่างเงี้ย
เราอยากลองดูว่างั้น
อ๋อ
แล้วไม่อยากให้คนรู้ว่าเป็นผมเพราะ
งั้นวันนี้คือไม่ต้องรู้ว่าเป็น Kao jirayu เลยนะ
ใช่เลยอยากให้พี่เชียร์ช่วยแบบปรับลุคให้หน่อยแบบ
นี่ไงอันนี้ดีกว่าเก้าอย่างนี้เอ้ยโอเควะเฮ้ย
เออ โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยส่งอะไรดูดี
มีทัวร์ไหมมีทัวร์ไหม
โอ้จริงว่ะ โอ้ยใส่แว่นด้วยใส่แว่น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 
เฮ้ยส่งเฮ้ยส่งอะไรมันก็ดูดีว่ะเฮ้ย
เออจริงว่ะจริงจริง
เออ
โอ้
เฮ้ย
เออมีถั่วนี่มีถั่วมีถั่ว
เฮ้ยอย่างนี้จำได้ไหมอย่างนี้จำได้ไหม
เฮ้ยจำได้ปะ
จำได้ไหมว่าเป็นเก้า
เชื่อว่าต้องเปลี่ยนทรงผมพี่อะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้แน่
เออ
เออ
ถ้าอย่างนี้ต้องถ้า
จำไม่ได้
เออ
เนี่ยแหละ
โอ้ยแล้วใครจะเล่นอะไรยังไงเราเสียจะบ้า
อืม
นี่ต้องมีโบมีโบปุ๊บเป็นไง
อันนี้เห็นไหม บอกแล้ว
ไม่รู้นี่ไง
เอ้ย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
โอ้โห
อ่า
เฮ้ยนี่มันเงาเสียงพี่เสกเลยเงาเสียงพี่เสก
ครับ
เฮ้ยมันแต่งอะไรก็ดูดีนะ
นั่นน่ะดิทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ทำไมอ่ะยังเป็นเหมือนเดิมไหมสมัยนั้นตอนผม
ครับ
สัมภาษณ์เขานะผมจำได้
ครับ
ตอนไหน
สิบสิบขวบ
เออ
ยังพกถุงยางอนามัยไหม
อุ้ย
ไม่
จำไม่ได้นะครับ
แม่เป็นคนให้พกเพราะแม่เนี่ย รู้ว่าเขาอยู่ห่างอกไปไม่รู้ว่าจะปลอดภัยไหมไง ก็ต้องกันไว้ก่อนจริงๆแม่เขาสอนอ้าวถามนี่ตาจริง
จริงเหรอพูดได้เหรอเฮ้ย
ไม่จริงแม่ผมไม่ไม่ได้ปิดเรื่องแบบนี้ครับหมายความว่าเขาก็เปิดอกคุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็มันก็เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้แล้วเราไปพลาดอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายมันก็เสียอยู่ดีเสียทั้งเราเสียทั้งผู้หญิงไงครับ
ๆอ่า อืมอืม
เออก็จริงนะ
เออ
เราก็แบบเหมือนเราก็พกไว้ก่อนใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งเท่านั้นเอง
เราได้ใช้ไหมครับ
<laughs> ถามอะไรอย่างนี้
เอ อ
เออแม่สอนเงี้ยดีเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราเดี๋ยวพี่รู้ไหม
เออ อืม
อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ยเป็นคุณแม่วัยรุ่นที่มีเยอะมากอัตราเพิ่มขึ้นเพราะบอกปีหนึ่งหมื่นห้านะ
ครับผม อ่าอันนี้ต้องระวัง
ครับครับ
หมื่นห้าคนหนึ่งห้าพันคน
นะครับแต่นี้ก็สอนกันไว้เราไม่ได้บอกว่าให้รีบใช้แต่
เออ
อืม
ป้องกันไว้ดีกว่านี้นะเออ
รู้วิธี
อืมดีกว่า
อ่ะ
รู้วิธี
พลาดดีกว่าพลาด
อ่ะ
ครับ
แบบไหนที่ชอบมากที่สุด
คิดว่ามีในหัวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
มีเหรอ มาเดี๋ยวน้องพาเดิน
เลยที่เฮ้ยสนุกสนานมากเลยดูท่าทาง
เอ้ยพี่ลิงต้องชอบอ่ะน้องว่า
เฮ้ย นี่ผมเห็นนะเห็นว่าคนเดินผ่านไปเลยเดี๋ยวคุณดูดิเนี่ยไม่มีใครไม่มีใครจำได้เลยฮะ
อืม
พี ที ที Live Station ยางมิชลีน Voice Waffle King Power Duty Free
ในวันที่เราต้องห่าง
โอ้โหลมเย็นนะ
นี่ โอ้บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
ช่วงนี้ ครับผมเราอยู่ที่ไหนครับน้องเชียร์
นี่แหละ ตลาดนัดรถโบราณนะคะพี่ลิงที่เดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์นี่เอง
ครับผม ครับผมที่นี่แหละครับ
เออ
ที่เราจะมาปฏิบัติภารกิจเออ
ถูกต้องเราเอาศิลปินมาปล่อยแล้วนะ
เออแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงและเขาอยู่ตรงไหนไปเดินกันหน่อยไหม
เออ ใช่ อ่ะ ได้และไปดูว่าศิลปินของเราคนนี้เนี่ยเขาจะทำภารกิจเขาสำเร็จหรือเปล่า
เผื่อเจอ ไป
ไปไปดู
นี่คุณน้องเคยมาแล้วใช่ไหม
เคยมาพี่ลิงเคยมาไหมคะ
ไม่เคยเลยที่เฮ้ยสนุกสนานมากเลยดูท่าทาง
มาเดี๋ยวน้องพาเดิน เอ้ยพี่ลิงต้องชอบอ่ะน้องว่า
เฮ้ย
เพราะว่ามีลายเซ็นด้วยนะ
แผ่นเสียงโบราณไง
อืม เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเสียงที่น้องบอกเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงไหม น่าจะใช่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ใส่หมวกง่ายไปป่ะไม่ใช่ป่ะพี่
หน้าเปลี่ยนไปเยอะ หน้าเปลี่ยนไปเยอะเขาทำเขาทำถึงขนาดนี้เลย
ปลอมหน้าเก่งมาก ปลอมหน้าเก่งมากคุณผู้ชม
มันมาสีไวโอลินด้วยไง
เออ
นี่ไง
ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี รู้ว่าในใจ เธอนี้ นั้นมีเจ้าของ
ใช่ละ
ศิลปินเราอยู่ตอนนี้แฝงตัวอยู่นะฮะ
นี่แหละ อ่า
ตอนนี้บางคนไม่รู้เรื่องเลยนะครับลองดูพฤติกรรมของคนในตลาดนัดรถโบราณว่าเขาจะรู้สึกยังไงนี่ผมเห็นนะเห็นไหมคนเดินผ่านไปเลยเดี๋ยวคุณดูดิเนี่ยไม่มีใครไม่มีใครจำได้เลยฮะ
ฮะ อ๋อ ถูก
เห็นไหมฮะ
แต่แต่เดี๋ยวเชียร์เมื่อกี้มีแอบเห็นตรงมองไกลๆนะพี่ลิง
เนี่ยเนี่ยดูดิดูดิดูดิคนก็เดิน
คือคนเดินผ่านเนี่ย คนใกล้ๆไม่เห็นแต่คนไกลๆเนี่ยเมื่อกี้ตรงเนี้ยมีมีแบบเหมือนก้าว
ไม่คิดเลยไม่ อ่า เออ
มีบางคนเหมือนบอกฮิวโก้
เออ
<laughs>
คืออย่างนี้ผมคิดว่าคนไม่คิดว่าคนที่เป็นแบบคนดังขนาดนั้นจะมาแบบมามามาเล่นอะไรตรงนี้อย่างนี้
ใช่
เห็นนะเดินผ่านกันไป
แต่ได้ตังค์บ้างยังไม่รู้อะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่หรอกใช่ว่าบรรยากาศร้านเวิร์อะไรมันเข้ากับเข้ากับลุคมากเลยนะ
It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say, yeah, you look wonderful tonight. สวัสดีพี่สาวคนสวย
ใช่เรียนอยู่ที่มอรังสิตปะคะ
นอกจากจะสวยแล้วยังใจบุญ
ใช่ปะ เฮ้ยนี่เป็นเพื่อนแจ็คนี่เพื่อนแจ็ค รู้จักแจ็คใช่ปะ
โอ้พี่แจ็คแฟนฉัน
ใช่ใช่รู้จักใช่ไหมคะ แจ็คขาบ้าน
ครับ
ใช่ปะคะเล่นเล่นดนตรีแถวมอรังสิตปะคะ
ผมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ใช่ไหม
ก็เล่นบ้างครับ
ร้านมังกะโลปะคะ
บังกะโลไม่ได้เล่นครับปกติผมผมเล่น
อ๋อไม่ได้เล่นเหรอ
ผมเล่นแบบว่าเป็นกระท่อมมากกว่า บังกะโลไม่ค่อยเล่น ครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้เออขอเซลฟี่แล้วกัน
ครับ คุณชอบทรงผมผมเหรอ
ก็แค่ดีนะ ก็ได้นะ
เอาเบอร์ไหม
อย่าพูดเล่นดิ ขอหอมแก้มได้ปะ
ต้องเป็นแก้มก้นนะเนี่ย
โอ๊ยแก้ม
แก้มเฉยๆผมไม่ให้
มีคนเริ่มจำได้เยอะนะฮะ
เออจำได้แล้วเนี้ย
ตอนนี้มีคนจำได้เพียบเลยนะฮะไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดนะฮะ
โอ้ แต่ดูตังนะคะดูตังนะคะ
โอ้โห เป็นไงครับผม
เป็นไงคะศิลปิน
ครับ
ศิลปินโอ้โอเคโอ้โหที่
โอ้ยนี่โอเค
โอ้โห
พุงครับศิลปิน
เอาขอโทษครับ
อ่ะน้ำหมดได้ข่าว
ศิลปิน
โอ้ยขอบคุณครับโอ้
โอ้โห
นี่อุ้ยได้ถือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจไหมน้องเก้า
โอ้ย
ชอบไหมชอบไหม
ดีนี่
มีคนแบบจำไม่ได้พี่พี่เห็นอยู่เมื่อกี้ตอนเดินเดินนะ
เมื่อกี้เจอคนรู้จัก
เออ
อ่ะ
ทักไม่หันด้วย
เหรอ
ทักเขาแบบ
เอาจริงเหรอทักยังไง
ทักเขาแบบเฮ้ยพี่พี่สวัสดีเขาไม่ หันไปแบบเฮ้ยช่วยตัวเองมากับแฟนตัวเองตัวเองใครก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ยใครวะ
เอาจริงเหรอ
เออไอ้เขาไอ้เขานี้มัน
น่ากลัวใช่ไหม
เออ
ใครวะอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
มีคนมาทักว่าเป็นเป็นคนอื่นบ้างไหมที่ไม่ใช่เก้าอย่างเงี้ยมีไหม
ก็ ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับส่วนเขาอาจจะนึกว่าแบบนักร้องศิลปินต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน
หรอ อ๋อ ไม่แต่ว่าคนอื่นเขาบอกว่ามีบอกเหมือนฮิวโก้
ฮูโก้อะ
เออ
เหมือนแน็กชาลี
แน็กชาลีอะ
เออ มีฝรั่งด้วยมีมีมีฝรั่งด้วย
นี่
เออ
อย่าไปทักอย่างนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวแน็กชาลีเดี๋ยวฮิวโก้เขาเสียใจ
ถามความรู้สึกหน่อยแล้วกันเนอะ
อ้าว เป็นไงเป็นไงบ้างมันได้มาทำได้มาแต่งตัวได้มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
โอ้ผมว่าแปลกดีนะครับคือมันก็ช่วงแรกๆผมว่าแบบสนุกเพราะว่าคนยังจำเราแบบไม่ค่อยได้ยัง
ไม่ได้
เออ
ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยแบบบางทีเขาก็หันมองเขาไม่กล้าให้ตังค์แต่แบบผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบทำอาชีพนี้เลยอะ
เออเออ
เปิดหมวกนะเล่นดนตรีเปิดหมวก
มันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีก็เอาจริงๆมันมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันมีความสุขมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่ตังค์อันเนี้ย
หน่อยอ่ะ
ไม่ไม่เขามายืนฟังคุณ
ใช่ไหม
เออใช่ใช่
นะแล้วเขาก็ให้ให้ด้วยแบบว่าเฮ้ยเอ้ยคุณร้องเพลงเขาก็เลยให้แลกกันอะไร
เออใช่ใช่ใช่
วินาทีแรกที่ได้
หรือบางคนก็ให้เพราะสงสารอะไรเงี้ยครับก็มี
จริงเหรอ ไม่แล้ววินาทีแรกที่ได้ได้ตังค์รู้สึกยังไง
เออ
เฮ้ยเราตกใจนะแบบว่าแบบเอ้ยมัน เขาแบบเราเพิ่งเข้าเข้าใจความรู้สึกอะมันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่รู้สึกดีนะผม
อืม ใช่ รู้สึก
ปกติ
ว่ามันเป็น
ดีใช่ไหม
ไม่เคยทำแบบนี้เลย
ความรู้สึกดี ไม่เคยครับ
นี่คือครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยเลยครับครั้งแรกนะครับ
อ่า
ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วว่าติดหนวดมาทำไมเนี่ย
คนจะ
<laughs> ไม่มีประโยชน์
ถ้าถ้าไม่ติดจะจำง่ายกว่านี้ไหม
มันติดมาทำไมเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอก
ขนาดนี้แล้ว โอ้ย
เออ
นี่นะฮะหนวด
มันมีกาวนะ
โอ้โห
มี
ครับ
พี่ลิงใช่
ปลอมนะฮะแล้วเงินนี้จะเอาไปไหนฮะ
เอาไปทำบุญ
ทำอะไรดี
เอาไปไหนเอ่ยทำบุญอะไร
ครับทำบุญแน่นอนทำบุญแน่นอน
คิดว่าที่ไหนดีเกี่ยวกับอะไรคิดไว้ยังคะ
เอ่อผมว่าน่าจะเป็นแบบว่า มูลนิธิเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
เด็กๆแล้วกันเด็กๆ
เออเด็กๆ
เด็กๆเด็กกำพร้าหรือว่าเด็กพิการเด็กพิการเออได้นะคะ
ที่เขาแบบ เด็กที่เขา พิการหรืออะไรก็ตามเงี้ยครับผม คิดว่ารายได้เยอะขนาดนี้อาจจะต้องแบ่งไปหลายที่หน่อย
เอาละฮะ
เพราะไม่งั้นที่เดียวอาจจะไม่พอ
เออผมว่าคุณควรจะเติมไปด้วยนะฮะ
เออ
เออ
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบชัดเจนอีกทีแน่นอนครับ
ได้ก็เดี๋ยวติดตามทาง
โอเค
Facebook ของรายการเราแล้วกันที่นี่หมอ
นี่แล้วก็
ครับ
ชิดนะคะ
อินสตาแกรมของ Kao jirayu
ใช่
นะครับ
ครับ
นะคะ
ไลน์เลยเลยของเขามีอ่ะก็ติดตาม
วันนี้สมใจน้องก้าวแต่ยังไงต้องขอขอบคุณสำคัญมากสถานที่ของเรา
ครับผม
นะคะไม่ว่าจะเป็นที่แรกนะคะร้านอัลมาจีสนะคะรวมถึงที่นี่ตลาดนัดรถโบราณ
ครับ ครับ
ครับ
เดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์แห่งนี้นะคะ
ครับผมและที่สำคัญนะครับวันนี้เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปตรงนี้นะฮะให้น้องเก้านะครับร้องเพลงของตัวเองนะครับอ้าวขอบคุณน้อง
ค่ะพี่ลิง
Kao jirayu นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะจิรายุ
รักเธอ รักเธอคนเดิมเสมอมา เสมอไป รักเธอ รักเธอคนเดิมแต่เพิ่มขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวัน
ค่ะขอเพลงตักบาตรด้วยค่ะ
ขอเพลงตักบาตรหน่อยครับ
มาตักบาตรด้วยกันทำบุญด้วยกันชาติหน้าเราจะได้พบกัน
ฮะ
ไปเวียนเทียนถวาย
นี่
เฮ้ย
สัง โอ้ไปไม่เป็นเลย
เฮ้ยเอาดิตักบาตรนะ
เจอเจอแบงค์ร้อยเข้าไป
เฮ้ย
เร็ว
น้องรักเธอคนเดิมตั้งนานไม่ให้นะ